สำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวเกาะเสม็ดแล้วอยากกินอาหารริมทะเลนะคะ บรรยากาศดีๆแนะนำที่นี่นะคะ ครัวแสงเทียนไม่แน่ใจว่าใช่ชื่อนี้หรือเปล่า แต่ว่าอยู่ที่ แสงเทียนบีชรีสอร์ทนะคะพี่หลิก็ได้โอกาสกลับมาอีกในรอบ 4-5 ปีนะคะ นี่บรรยากาศดีมาก ตอนนี้เขา renovate ใหม่นะคะ ตอนมาถึงจำแทบไม่ได้เลยว่า เอ้ย ฉันมาถูกร้านหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็ทำใหม่น่านั่งมากทุกคน เมนูที่พี่หลิสั่งมาวันนี้นะคะ ก็คือตำหมูยอจ้า แล้วก็มีปูนิ่มทอดกระเทียม แนะนำนะคะ อร่อยมาก แล้วก็มีสปริงโรลของสามีนะคะ เรามากินมื้อกลางวันนะคะ ก็เลยไม่ได้สั่งมาเยอะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนมากินนะคะ ถ้ามากับเพื่อนอย่างเงี้ย เราจะสั่งได้หลายเมนูแล้วเราก็จะได้กินได้เยอะๆ แต่ถ้ามากับผัวสองคนเราก็จะได้กินแค่นี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นทริคในการแบบไปร้านอาหารนะคะ เราต้องไปกับเพื่อนแล้วก็สั่งมาแชร์กัน ของเขาแซ่บมากเลยค่ะ แบบกินแบบอากาศก็ร้อนอยู่นะ แต่ว่าคือกับข้าวเขาแซ่บนะคะ สั่งได้นะคะ เผ็ดน้อยเผ็ดมาก นี่กินชมบรรยากาศไปเลยจ้า ที่นี่นะคะเขาก็ยังมี เป็นพวกอาหารทะเลนะคะ สดๆนะคะ ให้เพื่อนๆไปเลือกเอาเลย แล้วก็ให้ เชฟที่ร้านนะคะ ปรุงแต่งเลยว่าจะกิน เป็นเมนูอะไรนะคะ เขาก็จะมีหอยมีหมึกสดนะคะ แล้วก็จะมี ปูม้านะคะ ไม่แน่ใจว่ามีกุ้งหรือเปล่าแต่ นี่นะคะพี่ดิก็จะพาเพื่อนมากิน ซาชิมิหมึกนะคะ นางบ่นอยากกินมากนะคะ จะบอกว่าคือสดจริงๆ จับไปจากในตู้อย่างนี้เลยนี่ดูปลาหมึกนะคะ เดี๋ยวพี่หลิจะพาเพื่อนกลับมากินอีกรอบนะคะซาชิมิหมึกจ้า
ป
ซาชิม
ูปูแล้ว
ิ
พี่
Ooh.
ขอแก้วเปล่าใบหนึ่งได้ไหมคะ
ซาชิมิหมึกนะ คะ
Can I have one more glass? With ice? No.
โอ้โห
I would have to eat,
โอ้ look at her
drink three shots Samsung to kill everything afterwards.
look จอย จอยกินตาปลาหมึก Oh my god มันจะไม่แตกข้างในใช่ไหมแตก
มันจะเค็ม
Oh my god
Daniel not look
<laughs>
<laughs>
โอ้โห
Just close the mouth so it not pop out. Plop.
I gonna eat sashimi. I eat before.
เอาไหม
อร่อยมันมีเหมือนมีขิงด้วยอะ
ลองกินตาดิลองกินตา
Yeah. อือหือ
ไม่หิว
โอ้โห we not hungry.
Not hungry, huh? <laughs>
โอ้กุ้งแช่น้ำปลา
อันนี้ดู ดีมากเลย
แกขยับ
Mm.
ต่อโต๊ะไหมจ๊ะพ่อหนุ่ม
Can I have your phone quick down? Get my pineapple fried
ข้าวผัดสับปะร ด
Your สับปะรด
rice.
look good.
โอ้โห
Even though I have sugar, I don't care.
อือหื
Yeah, I say no put sugar.
อ Oh wow, we not hungry at all.
Mm.
We don't have breakfast, right?
What's this? Hoi Krapau or what?
In
Hoi?
หอยตาหลัก
basil, yeah.
Yeah, Krapau, no?
อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศที่ร้านอาหารนะคะ ก็จะเปิดโล่งแบบนี้เลยนะคะทุกคน หลังจากที่พี่หลีกินแล้วนะคะ พี่หลีก็เดินถ่ายบรรยากาศรอบๆนะคะ ร้านให้ดูนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะเขาจะเป็นรีสอร์ทด้วยใช่ไหม แล้วเขาก็จะมีบาร์นะคะ สามารถมานั่งชมพระอาทิตย์ตกตอนเย็นได้นะคะ ทุกคน แต่ถ้าใครอยากได้นั่งริมๆข้างหน้านะคะ แนะนำให้จองโต๊ะไว้ก่อนนะคะนี่ดูสิคะแบบบรรยากาศดีมากค่ะ กลางวันก็ลงไปเล่นน้ำอาบแดดได้จะบอกว่าใครมาอย่าพลาดนะคะ แสงเทียนบีชรีสอร์ทจ้า
ในรอบ 4 ปีนะคะที่กลับมานะคะทุกคน อาหารยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ แต่เขาแบบว่า renovate ใหม่นะคะ สวยน่านั่งนะคะ บรรยากาศยังดีเหมือนเดิมนะคะทุกคน หอบแหกๆต้องเดินขึ้นนะคะนี่ สำหรับครัว เมื่อก่อนชื่อครัวแสงเทียนนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะใช้ชื่อเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่ามันอยู่ที่แสงเทียนรีสอร์ทนะจ๊ะทุกคน ถ้าใครอยากมาก็ แวะกันมาได้นะคะ ทางอาจจะสมบุกสมบันนิดนึง เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะ ตอนขึ้นไปนะคะ แต่พอตอนไปถึง หอบ ถนนนะคะ เขาก็จะมีทางให้ วิ่งดีกว่าเก่าเยอะมาก ปีที่เรามาปี 2019 คือทางลูกรังค่ะ ตอนนี้เขาก็มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ นี่นะคะมาถ่ายรูปสวยๆกันได้เลยนะคะ นู่นนะคะ ครัวเดินลงไปด้านล่างนู้นนะคะ ตอนนี้นะคะพี่หลีก็จะขอตัวไปนวดก่อนนะคะ นี่นะคะ แสงเทียนบีชรีสอร์ทนะจ๊ะทุกคน ถ้าชอบร้านอาหารร้านนี้นะคะ บรรยากาศดีๆวิวสวยๆนะคะ สงบสงบคนไม่พลุกพล่านนะคะ มาเลยจ้า เมื่อก่อนนะคะเขาไม่ได้แบบ ทำถนนแบบนี้ให้นะ เป็นแบบนี้เลย หาที่จอดรถเอานะคะ นี่ทางออกไปก็จะประมาณนี้ละค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน bye bye ค่ะ คนขับรถรออยู่ โอ้ดูตัวน้องสิ ตัวเล็กมากเลยค่ะ
น้องขาวน้องขาวลูกไม่เอาลูก
ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ยกินหมดเลยของฉัน อย่าตีกันนะอย่าตีกันเฮ้ยหัวชนกันเลยอะ
ไอตัวเล็ก
เก่งมากค่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลย
น้องผิวก็สวยนะเนี่ย
ใช่ใช่ขนเขาสวย
ขนก็สวยมากเลย รักแล้วเห็นไหม
นะ
มีขนมเลยรักเลย
อ๋อ
เอาเมื่อกี้ในมือพี่หายไปไหนอะเห็นแวบๆน้องบอกแล้วเมื่อกี้ขนมผมในมือพี่หายไปไหนอะ
หมดแล้ว